กราบสวัสดีครับ สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ก็มาเข้าสู่ช่องบ่าวบัวไขนาคำคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ บ่าวบัวไขนาคำก็มาไกลพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มา เมืองชลบุรีเนาะพี่น้องเนาะ เมืองชลบุรีเลยจากไอ้บ้านบึงสร้าง เชียงห่มเนาะเลยออกมาก็ไกลสมพอสมควรพี่น้องเอ้ย บ่าวบัวไขเอารถมอไซค์มาเนาะมื้อนี้มาธุระพี่น้อง แล้วก็มาเบิ่งอั่น เฒ่าดองเพิ่นที่ว่า เหล้าล้มทับเพิ่นเนาะเหล้าอยู่ข้างหลังนี่พี่น้องเฮ็ดแต่เสานี่เนาะ ล้มทับเพิ่น เพิ่นสิปลูกเหล้าใหม่เหล้าเข้าหรือว่าสางเข้าพี่น้อง เอามาล้มทับพอดีแขนเพิ่นหักเนาะแขนหม้องนี้หัก บ่าวบัวไขสิพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าอาการมันเป็นอะไรแหน่ ได้ยินแต่ว่า แขนเพิ่นหักเพิ่นก็บ่มีไผน้องในเรือนก็ได้เพิ่นผู้เดียวเพิ่นเนาะกับเมียเพิ่นเนาะ เพิ่นอยู่กับลูกเพิ่นอยู่กับเมียเพิ่นสองคนแต่ว่าลูกเพิ่นก็อยู่บ้านพู้น แต่เพิ่นก็ เฮ็ดก่อสร้างอยู่นี่เนาะมาซื้อบ้านอยู่นี่ปลูกเรือนปลูกซานอยู่นี่พี่น้อง เพิ่นก็บ่ทันได้แล้วดอก เพิ่นก็ได้เนาะ เพิ่นว่าสิเฮ็ดหลายอย่างอยู่ พอดีมาเป็นไอ้ เหล้าล้มทับเพิ่นเนาะเพิ่นก็เลยหยุดไปก่อนพักผ่อน ซะก่อนพี่น้อง เพราะว่าให้บาดแผลมันหายหรือว่าให้แขนมันหายก่อนเนาะ เพิ่นมีผู้เดียวเพิ่นเนาะ เอาว่าบ่ใครสิพาไปเบิ่งเหล้าพี่น้องเป็นจั่งใดเนาะอ่ะไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง บ้านหนองบัวลาวนะพี่น้องเนาะ เมืองชลบุรี บ่าวบัวไขก็มาไกลอีหลีนี่พี่น้อง นี่น่ะทางเพิ่นก็ได้บ่ทันได้แล้วดอกเพิ่นก็ได้ มันเป็นทางแดงพี่น้องเนาะ นี่เด้เรือนเพิ่นอยู่สุดหมู่พอดีพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นนั่นหมู่บ้านอยู่ข้างในหมู่บ้านเนาะอันนี้เพิ่นออกมาอยู่มาซื้อที่อยู่นี่เนาะ เรือนเพิ่นก็บ่ทันได้แล้วคักปานใดพี่น้อง เรือนเพิ่นก็หลังบักใหญ่เด้ ใกล้แคมทาง บ้านหนองบัวลาวเมืองชลบุรีบ่าวบัวไขก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะหาก็มาเทื่อแรกพี่น้อง บ่าวบัวไขก็ว่าไกลพอสมควรเด้พี่น้องเอ้ย ออกจากเมืองชลมานี่ก็ประมาณ โอ้ยบ่บ่ใครก็ว่าหลายกิโลคือกันพี่น้องไกลอีหลี ยอมรับว่าไกลเนาะพี่น้องเนาะ บ่บ่ใครมากับแม่บ้านสองคนพี่น้อง จะได้มานอนคืนนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าทางอยู่ เมืองชลนี่ก็ทางก็สบายพี่น้องทางดำ บัดออกมานี่มันเป็นทางแบบมันทางแดงเนาะ เอาบ่ใครก็มาครับอันนี้ล่ะนี่ เอามอไซค์มาพี่น้อง มาฮอดตั้งแต่บ่ายสองโมงเนาะมาแต่มา ตอนออกมาจากบ้านก็ประมาณ สิบโมงสิบเอ็ดโมงพี่น้อง มาฮอดพี่ก็ บ่ายสองเนาะ นี่ก็เป็นเรือนครัวเพิ่นเนาะหลังนี้เนาะเพิ่นก็บ่ทันได้แล้ว ข้างเรือนเพิ่นก็เป็นป่าเนาะ เพราะว่า อันนี้อยู่นอกหมู่เลยเรือนเพิ่นเนาะอยู่สุดหมู่เลย เป็นป่าคือเป็นโคกบ้านซุมข่อยเอิ้นโคกเลยแบบนี้ เพิ่นมาปลูกอยู่สุดหมู่เลยสุดหมู่บ้านเนาะ หลังบ้านก็มีสวนผักสวนหยังมันปลูกไว้เนาะ เนี่ยพี่น้อง อันนี้อันนี้ไม้เพิ่นสิมาเฮ็ดเหล้าเนาะ เนี่ย เพิ่นกำลังอันเพิ่นก็ตีเสาตีจ้ายตีหยังเรียบร้อยเนาะเพิ่นก็มีจ้ายอยู่แต่ว่าตะปูมันหลุดพี่น้องเอ้ยเพิ่นเว้านะ มันทับเพิ่นอยู่หม้องกลางพู้นเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่าตะปูตะปูไว้จ้ายมันหลุด เพราะว่าตีนเสาก็เพิ่นก็ใช้อัน อันนี้พี่น้อง บ้านเราเอิ้นหินดานเนาะเพิ่นมาใส่ เสาก็เสาเก่าเพิ่นม้างมาจาก บ้านข้างใน ข้างๆเรือนก็ปลูกผักปลูกหญ้าเนาะมีสวนผักสวนหญ้าพี่น้อง โอ้เป็นเพิ่นจกสระเนาะอยู่นี่เนาะ เออ น่ะ เพิ่นจกสระอยู่ข้างเรือนเพิ่นพอดีสระ อันนี้ก็เป็นนั่นสวนเนาะเพิ่นปลูกบักถั่ว ปลูกถั่วปลูกแตงพี่น้อง อ่าเถอะ เพิ่นปลูกต้นหอมพี่น้องเอ้ย เนี่ยต้นหอมเนาะ อันนี้ก็ ถั่วผัก ถั่วผักยาวเนาะ นี่แตงพี่น้องเพิ่นปลูก หลายนี่ผักกาดหอมก็มีเนาะพี่น้องเนาะผักสลัด กำลังสิขึ้นเนาะ แต่ว่าถั่วผักยาวตัวนั้นนี่ห้วย เป็นดอกเลยพี่น้องเอ้ย มีมะเขือมะพริกมะแตงเนาะเพิ่นปลูก เพิ่นขยันเลยพี่น้อง บ่าวบัวไข่ก็หาก็มาครั้งแรกในชีวิตของบ่าวบัวไข่เนาะบ่เคยมาไกลปานนี้จักเทื่อพี่น้อง เออ ออกจากไอ้ เขตสวรรค์เนาะ มาฮอดเมืองชล ก็เข้าบ้านใน บึงสร้างออกจากบึงสร้างมานี่ก็ บึงสร้างเชียงห่มออกจากมานี่ก็มาบ้าน บ้านหนองบัวลาว ไกลพอสมควรนะพี่น้อง อันนี้พี่น้องที่ว่า เล่าลมทับเพิ่นเนาะเนี่ยเพิ่นก็ย่างมาแล้วนี่ นี่นะ
พี่พี่มาเบิ่ง
แขนหักข้างหนึ่งนะพี่น้องเนาะ
มาเบิ่งบ่มันทับ
โอ้ย เล่านี่แหละว่าลมทับ
เออแม่น
เออนี่นะพี่น้อง
นี่นี่เช้าต้นนี่ นี่มอง
ทับหันวะโอ้ทับมองนี่เพิ่นวะพี่น้อง
มองหัวแล้วนี่
นี่นะ
นี่มองหัวแล้วนี่ บ่บ่ตายหยังวะ
เออ
นี่ต้นไม้ไม้ต้นนี้ต้นตอกอัน
สมแบบชุมเจ้าตั้งเบิดเรียบร้อยบ่ตั้งเบิดเลย
ตั้งหมดแล้ว
ป่านนี้ตีจ้ายพังนั้นพังนี้ก็ตี
เออเออ ตีข้างเดียวจังซี่ ใส่จ่ายข้างเดียว
เออ ตับ
เลยว่าบอกหมู่ว่าใช้นะเฮ้ยข้างนี่ หมู่ว่าโอ้ยบ่ใช้ก็ได้แล้วว่ะ ใช้ไม้กับทอดนี่แล้วมันก็อยู่แล้วว่ะ
เออ
พอตอกชนนั่น แล้วบัดนี้ตอกชนนั้นแล้วก็เลยขึ้นตอกชนนี้ พอขึ้นตอกชนนี่แต่ปูเท่านั้นมันดอนมัน
อ๋อ
ปูเท่านั้นมันดอนแล้วเขาก็ยังนั่งอยู่กระเทิงพี่
เออ
จังไม้ตัวได้ไม้ตัวนี้ลงมาวัดหัวนี่
ปาโธ
พอดีม้วนลงนี่เลยนี่หัวนี่ก็แตก แขนตัวนี้
ใครอยู่หัวบ่แตกเนาะ
แตกหน่อยหนึ่ง
แตกแล้วหนึ่งหัวเพิ่นน่ะพี่น้องเพิ่นน่ะ
หาเข็ม
เออหัวมันแตกน่ะ
แขนนี่หัก
แขนเพิ่นก็จนซ้ำพี่น้องบ่ได้หักแล้วว่าแขนน่ะ
หักเลยนี่
เอ
ไปดามไปโปแป้งอยู่แขวงถูก
อ จนดำเนาะเพิ่นก็ได้พุ่นน่ะ
ตอนนี้ยัง
ซักไม้คันเฒ่าก็เจ็บ
เจ็บตัวนี้
ว่าเจ็บแน่แล้วเนาะดากก็ได้ เพราะมันพาดกับพื้นพี่น้อง
เจ็บกระโบกตัวนี้
ว่าเสาเหล้าแต่ละเสาบ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องเอ้ย
แปดเสาพุ่น
แปดเสาพี่น้องเพิ่นว่า
เออสองสี่ข้างนั้นก็สี่ข้างนี้ก็สี่หมดน้ำหนักอันนี้
อ่า
มันจะบ่ตายหยังวะ
ใครจะบ่ตายเนาะ
อ่า
ก็ยังดีนะ
อ่า หอนยานเจ็บคือว่าเอาละ
เจ็บซื่อโอ้
มันเป็นกฎเกณฑ์ของมนุษย์
เหล้านี่ไม้เหล้าเก่าบ่หรือใด
เราเก่ามากออกมาแต่บ้านตัวใน
เออเพิ่นมากมาจากเฮือนใหญ่เฮือนในพี่น้องเฮ็ดสิมาปลูกอยู่พี่บาดเนาะ
อ่า เพิ่นสิมา ปลุกอยู่พี่อยู่พุ่นน้ำท่วม
เออ
แล้วสิเอาออกมาว่าอยู่พี่เขาอย่าน้ำท่วม มากบ่ทันแล้วช้ำ เจ็บก่อนแล้วก็เลยหยุด
บาดนี้เฮ็ดกันจักคนบาดสี่ห้าคน
ห้าคน
ห้าคน
พี่น้องยังบ่ทันมาครบว่าหมู่ว่าเอ้ยซ้ำนี้ก็ย่อได้แล้วว่ะ
เออ
แล้วก็เลยพร้อมกันย่อหมู่ก็พาอยู่ไปเวียกได้ว่าของอยู่น่ะก็มีแต่ช่าง
โอ
พาไปเฮ็ดเฮือนเด้
้
พาไปเฮ็ดเฮือนอยู่นั่นก็ไปเฮ็ดเฮือนอยู่พุ่นแหล้วหมอนั่นก็ว่า บักพร้าวแล้วว่ะซ้ำนี้ก็ย่อได้แล้ว
นั่นแหละเอาความมักง่ายหลายเนาะมักง่ายแล้วก็เจ็บอีนั่นแหละ
อ่า ย่อแล้วก็ย่อว่ะ ว่ามันผิดพลาดมาแล้วจังซี่แหละติกันก็บ่เป็น
ใครดอกถือเจ้าของถือผู้อื่นนี่ห้วย
อ่าผู้อื่นก็ได้
ตายมาแล้วเฮ็ดให้เราเป็นโทษอะเนาะ
ผู้อื่นเฮือนนั่นก็ทับคือกันน่ะทับอยู่พุ่นบ่เจ็บหนักบ่ได้ชักยาให้มานั่นก็ไปโรงหมอคือกัน
อ้าว เอ
หางบ่มีบ่อนหักพุ่นน่ะ
้ย
ก็เจ้าของเหล้านั่นแหละเป็นผู้เสียเงิน
แต่ว่า แม่นหั้นแหละเว้า
<laughs> อ่า พอดีหมด สี่ล้านปลาย
แต่ว่าอายุหลายเนี่ยก็อยากอันนั้นแหละเนาะมันก็อยากนานเซาแม่นบ่ล่ะ
อ่า เออ
บ่คือเด็กน้อยใด
แม่น อืม
เฮาก็แก่โตไปแล้ว
อืม
อายุก็มากบาดนี้ บ่มีอะไรใด
แน่นอนแล้ว
ว้าย
<laughs>
เฮาต้องฟื้นพักฟื้นก่อนจักจนว่ามันเซาพู้นแหละ
เออ ถ้ามันเศร้าแล้วจะเห็นใหม่
อ่าโต ไม้แป้นแต่ละเส้นมันบ่แม่นเส้นน้อยๆพี่น้องเอ้ย
วาง
เนาะแบกบ่อยากขึ้นแต่ว่าเสานี่ห้วยแต่ว่า
อันนี้ก็ช่องช่องคนย่อเต็มแฮง
ว้ายหนาซะไม้เนี่ยมันไม้มันหนาสิบ หนาอีหลีไม้เนาะ
ข้าวป้ายไปแล้ว
บาดนี้ก็พุ่นละถ่ายเสาแล้วบาดนี้เนาะได้เฮ็ดต่อเนาะ
เออดีไปแล้ว
โอ้
จากเดือนได้แล้ว คือสิบ่ใกล้ปีนี้เด้อว่า
แต่สงสารเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นผู้เดียวซะพี่น้องเอ้ยบาด
ผู้เดียวจ้ะ
เฮ็ดหยังก็บ่ได้บาด <laughs> โอ้ย ถ้าบ่ให้มันเซาก่อนแล้วบาดนี้
อ่ะมันเศร้าแล้วมันเป็น
ได้สามขาพี่น้องเอ้ยบาดนี้
มันเป็นกฎเกณฑ์ของมนุษย์เจ็บไข้เป็นตายคล้องคูกันมาแล้วก็ ถ้ามันดีพุ่นแหละ
เออ
เพิ่นให้พักผ่อนก็พักผ่อนก่อน
โพดแล้วเนาะบ่บ่ใครสิพาเบิ่งไม้แต่ละเส้นแต่ละโตพี่น้องบ่แม่นน้อยๆไปล้มทับคนเนาะเสาก็สี่เสาไปแฮ่งน่ะแปดเสาแล้วข้างละสี่พู้นน่ะ
แปดแล้วมันคือรับน้ำหนักเมื่อมันเต่งกันมาหมด
ยังว่าคันเสาตั้งบ่อยากมั่นใจปานใดคันเสาตั้งเขาบ่ตีใจหลายๆตะปูใหญ่ใส่โลดแล้วเอาบ่เชื่อใจบ่ได้กับไม้กับตอกเพิ่นก็ปลุกใกล้เรือนเพิ่นเนาะ
อ่า จะ จะ เป็นบทเรียน
เออเพิ่นก็ไปไสก็บ่ได้แล้วพี่น้องแต่เมียเพิ่นแหล้วเบิ่งบาดถ้าบ่ให้เพิ่นเซาซะก่อนน่ะพักฟื้นก็สิหลายเดือนอยู่ดอกยังเฮ็ดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะบ่ใครก็มาบ้านเพิ่นพอดีพี่น้องเอ้ยบ้านหนองบัวลาวพี่เลยชลบุรีออกมาพี่น้องเนาะแต่ว่าเมืองชลบุรีแต่ว่ามันเลยออกมาเมืองจากชลบุรีก็ไกลเติบพี่น้องประมาณสามสิบกว่าหลักแหละออกมาจากนี่สามสิบกว่าโล
อืม แม่น ประมาณนั้นแหละ
ไกลพี่น้องอ่ะผู้ใดเข้าเบิ่งเข้าชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเนาะบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องบ่าวบัวไข่นาคำเนาะพี่น้องเนาะนี่นะพี่น้องเพิ่นย่างนี่กว่า
อืม ต่อให้พระเจ้าดีพุ่นแหละ
เฮ็ดหยังก็ยากเนาะดอกเนาะ
โอ้ยมันทรมานชีวิต
เออ
ฮักเท่ตัวนี้มันเจ็บข้างนี้
เออ
ตัวนี้มันเจ็บข้างนี้
แม่นแหละ
นอนได้ทางเดียว
ว้าย
พลิกมาข้างนี้ก็บ่ได้พลิกมาข้างนี้ก็บ่ได้
โอ้ยพยายามนะเฮ็ดได้แหละ
เออ มีแต่นอนท่าเดียวเลยอ้าวว่านอนท่าจนสิให้แขนจอดพุ่นแล้วจะไป
เออ
เป็นยังได้จ้ะมันเป็นเวรกรรมเลยก็
บัดนี้ข้างขวาก็เจ็บ
ไปตามเวรตามกรรมนี่แหละ
อืมข้างขวามันก็เจ็บพี่น้องเจ็บสะโพกเนาะ
เออ เออ
เจ็บสะโพกบัดนี้ข้างซ้ายมันก็เจ็บแขนบาดพี่น้อง
เจ็บสะโพก มันใช่ไปเจ็บแขน
นี่นะแขนมันจนซ้ำเบิดเนี่ยบ่ใครเบิ่งนะพี่น้อง
อ่ามันหักมันหัก
นี่นะซ้ำเบิดนี่นะ
อืม
เออโธ่
มีแต่นอนท่าเดียวนอนง่ายท่าเดียว
เออลองมันซะแล้ว
หากเดี๋ยวนี้มันจะจอดเลยมันก็จะจอด
ไม้ทับเนาะ ก็ได้ยินนั่นเขาเจ้าเว้าเบิดบ้านแหละเข้ามานี่ก็ได้ว่าไม้ทับเจ้าว่า
อ่า ใช่
แม่นเฒ่าอันที่ว่าเหล้าทับเหล้าล้มทับน่ะบ่ว่าซั่นเอ้ยสิแม่นแล้ววะข้อยก็บ่จักว่าซั่นโอ้
เขาหูมาแล้ว
เออ
โอ้เด้โอ้